สวัสดีครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็ขอใส่แมสนิดนึงนะครับวันนี้มาผสมปุ๋ย ใช้เองก็คือทำปุ๋ยใช้เองในสูตรของผมนะฮะก็คือทำ ใส่ทุเรียนวันนี้ก็ทำเสร็จไป 2-3 กระสอบแล้วเหือดตกเลย <laughs> เดี๋ยวเพื่อนติดตามนะอันนี้ผมก็ได้ใช้ถังผสมอันนี้คือชุดที่ ผมหมักไว้7วันเกิน7วันแล้วแหละใช้ได้แล้วอันนี้ผมมา เทใส่กระบะแล้วเขาให้ทั่วเดี๋ยวจะไปใส่ทุเรียนอันนี้คือชุดที่ เขาเสร็จแล้วเอามาใส่ในถุงก็คือ mix แล้วก็คือ mix เติมพวกนี้หมดแล้วเติมปุ๋ย เคมีเติม แร่ภูเขาไฟเติมจุลินทรีย์จาก1อินทรีย์ดินเติม จุลินทรีย์จาก ที่เราหมักอะมิโนปลาหมักของเรา แล้วเราก็จะมาใส่ถุงดำฮะ นี่ฮะเราจะมาใส่ถุงดำตรงนี้นะฮะ อันนี้ทำใส่ไปแล้วอันนี้ชุดที่ทำแล้วเดี๋ยวจะไปใช้อันนี้ชุดที่ทำแล้วเปิดเดี๋ยวจะใช้แล้วก็เอาชุดเนี้ยมาลง ใส่ต่อปิดถุงหมักไว้ต่อฮะ7วัน ทีนี้ ตัวนี้เป็นมูลวัวที่ผมได้มาจาก เขามาจากสระแก้วมันจะละเอียด เวลาผมตั้งแล้วเอาน้ำใส่เลยที่ทำเนี่ยฮะ มันจะไม่ค่อย work <laughs> ผมก็เลยจะต้องเอามาเค้าให้ทั่ว เพราะว่าเวลา ตัวเนี้ยมันละเอียดกว่ามูลวัวนมนะอันนี้จะมีเป็น มูลวัวเนื้อแต่เขาเลี้ยงกรงแบบยืนกินก็คือเขาก็จะถ่ายมูลในคอกเขาไม่ได้ปล่อยฮะ ก็คล้ายๆกันเขาก็จะย่ำทั้งเยี่ยวทั้ง ขี้ของเขา ฮะก็เลยเอามาใช้ได้เนี่ย อันนี้ เนี่ยเนื้อจะละเอียดมากเลยอันนี้คือเป็นปุ๋ยสำเร็จแล้วนะพร้อมใช้แล้วกลิ่นแอมโมเนียเนี่ยจะแรงหึ่มเลยฮะ แรงมากเลยตัวนี้นะก็คือเป็นสูตรที่ผมทำอยู่ก็คือเป็น25-77 ตัวนี้แล้วก็จะมีเติมยูเรียฮะแล้วก็ ผม mix เข้าไปอีกก็คือเติมแคลเซียมโบรอน ตัวนู้นที่เราทำขึ้นเองนะเราก็จะมาเติมเนี้ย 2-3 ฝาเอง เติมตอนที่เราผสมฮะปึ๊บไปเลยทีนี้ธาตุอาหารมากกว่าเดิมเพราะนั้นมันสนุกตรงที่เรา mix เองได้นะ มันสนุกมากเลยฮะในสูตรปุ๋ย โอ้โหแรง อินทรีย์เคมีเนี่ยเรา mix เองได้ แต่เป็นอินทรีย์เคมีจากมูลวัวฮะ แล้วก็มีธาตุหลักแค่นั้นเองนะก็เดี๋ยวฝากเพื่อนอย่าลืมติดตามเดี๋ยวอีกคลิปนึงผมจะมาทำวิธีผสมนะผสมแล้วก็จะมาเทราด อาจจะต้องตั้งกล้องอันนี้ก็มาทำแบบนี้ก่อนฮะ ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ